อันนี้คือออเดอร์ของคนจีน
ค่ะแม่นค่ะ เขาให้ตากให้นี่เขาให้เฮ็ดจังซี่ไว้
อันนี้คือเป็นเขาคือใส่ไม้แบบ
เพื่อให้เขาตรงไหมคะ
อ๋อเวลาเราตากแห้งจะได้ตรงจังสิบ่งอเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ตากจักมื้อครับนี่
ตากจนแห้งพุ่นละค่ะ
ตากจนแห้งเลย
ค่ะแม่นเอาแห้ง 100% ค่ะ
แล้วก็แพ็คใส่ถุงบ่ครับ
แม่อันเฮ็ดเป็นมัด มัดละโล
อ๋อเป็นมัด
ค่ะเฮ็ดเป็นมัด
อ๋อแล้วก็มัดไว้เลย
ค่ะละค่ะ
โอ้แห้งแล้วเนาะ
ใส่น้อยแห้งแล้วเหลือใส่ใหญ่ค่ะมันโตหนา
แบบนี้เลย ครับ
ใส่ใหญ่ก็จะใส่เวลาก่อนจักหน่อย
โอ้ก็มีกลิ่นพร้อมเนาะ
มีค่ะ มันจะมีกลิ่นของเขา
ครับ
อากินสาบๆเขาหมู่นี่มีแต่ใส่ 7ใส่8หมดค่ะ
ใส่ 7ใส่8
7 นิ้ว 8 นิ้วไหมคะ
โอ้ใส่ 7 นิ้ว 8 นิ้วเว้ยอ๋อ7 นิ้ว 8 นิ้วครับ
สวัสดีค่ะพี่แต๋วค่ะสัมฤทธิ์ ประตังพาโลค่ะฟาร์มตะขาบบ้านสร้างแก้วค่ะตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับพี่แต๋วคือตอนนี้คือเลี้ยงตะขาบแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ มีตะขาบกับแมงเม่าค่ะสองแนว
เลี้ยงมาได้โดนปานใดครับตะขาบ
เลี้ยงมา3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้ว
ค่ะ
เป็นหยังคือได้มีความคิดมาเลี้ยงตะขาบครับ
ตอนแรกเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ
อ๋อ
ทีนี้จิ้งหรีดมันราคาตกไหมค่ะบ่ก็บ่แม่นราคาตกราคามันอยู่เท่าเก่าแต่ว่าอาหารน่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ ต้นทุนมันเลยหลายขึ้นก็เลยคิดหาว่า หาแนวอื่นมาเสริมกันค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเบิ่งในวงจรแมงทอด ว่าอันใดมันราคาแพงไหมค่ะ
ครับ
ก็มาเจอสองตัวนี่ล่ะค่ะ
ก็ได้มาเจอตะขาบ
ตะขาบกับแมงเม่านี่ล่ะค่ะ ว่าโอ้มันแพงกว่าหมู่ก็เลยมาคิดว่าคันมันแพงกว่าหมู่เนี่ยมันสิเลี้ยงได้บ่แม่ค่ะ
ครับ ครับ
พอเลี้ยงได้บ่ก็เลยเริ่มหาแหล่งก็เลยมีเลาะบ้านเจ้าของนี่ล่ะก็เลยบอกเพิ่นว่าให้ลองขุดมาให้แหน่
ครับ
ได้เท่าใดก็เอาเพิ่นก็เลยลองขุดมาให้ก็เลยเริ่มเลี้ยงเริ่มโพสต์ขายแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็เลยขุดมาให้
ค่ะแม่น
บัดทีนี้พอเพิ่นขุดมาให้เฮารับซื้อเพิ่นตัวละจักบาทครับ
ตอนแรกๆเลยนี่ซื้อเพิ่นตัวละ3 2 1ค่ะ3 บาท2 บาท1 บาทแล้วแต่ใส่ค่ะ
ครับ
ก็เลยพอจากนั้นมาจักหน่อยพอมีลูกค้าแล้วก็เริ่มขยับมาตัวละ5 บาท3 บาท2 บาท
ครับ
ค่ะบัดทีนี้มันก็จะเริ่มมันจะขุดได้เฉพาะหน้าฝนเนาะค่ะ
ครับ
พอมันเริ่มหายากแล้วหน้าหนาวทีนี้ก็เลยคุยกันกับเพิ่นว่าสิให้เป็นกิโลแล้วบัดนี้ค่ะ ก็เลยเริ่มให้โลละ400ค่ะ
ครับ
แล้วก็หมู่ใดใส่มันที่มันบ่ได้ก็เลี้ยงไว้ก่อนจังซี่แหมค่ะ
ครับ
บัดทีนี้ก็พอมันหลายเรื่อยหลายเรื่อยก็เลยมาเริ่มเลี้ยงเป็น เป็นเลี้ยงอีหลีเลยนะคะ
ครับ ก็คือเห็นมา3 ปีแล้ว
ค่ะแม่นค่ะ
แต่ทีนี้พอเฮารับซื้อมาแล้วบัดนี้ วิธีการเลี้ยงเฮาเลี้ยงใส่ขวดบ่ครับ
อันที่แรกเลี้ยงใส่ขวด
ครับ
ค่ะเลี้ยงใส่ขวดเพราะมันหลายขึ้นหลายขึ้นมันขวดมันก็สิเป็นกองใหญ่ๆพุ่นนะคะมีแต่ถุงขวดก็เลยมาเปลี่ยนวิธีเลี้ยงมาเลี้ยงใส่บ่อค่ะ พอทีนี้เอามาเอาลงบ่อก็มีปัญหาอยู่ คือเรากัดกัน
ตะขาบกัดกัน
ค่ะแม่นค่ะก็เลยต้องทำที่ซ่อนให้เราหลายๆแม่ค่ะ
ครับ
หาที่ซ่อนหาที่หลบให้เราหลายๆก็เลยอยู่ได้แล้วล่ะค่ะ
ครับ แต่ว่าอันนี้คือเฮาเฮ็ดใส่ขวดเนาะ
ค่ะอันนี้เฮ็ดใส่ขวดอันนี้คัดใส่พร้อมส่งแล้วค่ะอันนี้ใส่ใหญ่พร้อมส่งแล้วค่ะ
ครับก็คือต้องเจาะรูให้เขาพร้อม
ค่ะต้องเจาะรูค่ะ
เจาะนี่เป็นการระบายอากาศบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อ
อันหมู่นี่เตรียมส่งแล้วค่ะพร้อมขายแล้วค่ะ
เขากินอิหยังเป็นอาหารครับ
จิ้งหรีดค่ะ
จิ้งหรีดอย่างเดียวเลย
จิ้งหรีดอยู่นี่ให้จิ้งหรีดอย่างเดียวค่ะแต่ปกติแล้วเขาก็กินเนื้อบด
ครับ
หมูบดไก่บดพวกนี้เขาก็กินอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่นี่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อเป็นอาหารโดยตรงเลยไหมคะ
ครับเลี้ยงจิ้งหรีดขายนำแล้วก็เอามาเป็นอาหาร
ค่ะแม่นค่ะ
นอกจากเขากินจิ้งหรีดแล้วมีหยังอีกบ่ครับ
มีก็มีจิ้งหรีดมีปวก หนอนนก
ครับ
พวกแมลงทุกอย่างแหละค่ะเขากินหมด
อ๋อ ครับ
ออเดอร์เฮาสิมีออเดอร์ตากแห้ง เลี้ยงสวยงาม
ครับ
เป็นอาหารปลา
อืม
แล้วก็เอาไปทอดค่ะ
ครับ
กลุ่มเอาไปทอดนี่ต้องฟรีซค่ะ
ครับ
กลุ่มเอาไปทอดนี่ฟรีซส่งให้เพิ่นแล้วก็เลี้ยงสวยงามนี่ต้องส่งโตสดแบบนี้เลยค่ะ
อืมเป็นแบบนี้เลย
ค่ะต้องส่งโตสดค่ะโตที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ครับก็คือส่งแบบนี้เลยมั้ยครับ
ค่ะแม่นจ้ะ
อ๋อ
อันหมูตากแห้งนั่นเป็นออเดอร์ของคนจีน
เอาก็จะเปิดแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยมั้ยครับ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ตัวใหญ่แห้งนะครับเนี่ย
แต่ตัวนี้เราอยู่ในขวดเราจะเชื่องแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เราจะบ่อันนี้ถ้ามาจากป่าน่ะจะบ่เชื่อง
อืม
เนี่ยพ่อแม่พันธุ์ต้องสมบูรณ์เต็มที่หนวดเนิดต้องบ่ขาดจังซี่แม่ค่ะ
ครับ
ขาครบหางครบ
อ๋อ
แต่บางเทื่อเพิ่นจับมานะเฮาต้องมาได้มาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับว่ามันมีหยังขาดบ่
ค่ะแม่น
ก็คือบ่สมบูรณ์บ่ครับ
ค่ะบ่สมบูรณ์
ประมาณก็สิบ่รอด
แม่นเลี้ยงก็บ่รอดค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีบาดแผลหรือว่ามีรอยนิดหน่อยน่ะตายไวค่ะหมู่นี่
ตายเลย
ค่ะ อาหารก็2-3มื้อยังเอาลงเทื่อนึง
ครับ
เอาให้ดูบ่ได้ให้ดูก็กินหลายกินหลายก็ตายค่ะ
กินหลายตาย
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้นี่ข้อเสียเลยมั้ยครับ
ค่ะแม่น
อันนี้คือออเดอร์ของคนจีน
ค่ะแม่นค่ะเขาให้ตากให้นี่เขาให้เฮ็ดจังซี่ไว้
อันนี้คือแม่เขาคือใส่ไม้แบบ
เพื่อให้เขาตรงไหมค่ะ
อ๋อเวลาเราตากแห้งจะได้ตรงจังสิบ่งอเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ตากจังมือครับนี่
ตากจนแห้งพุ่นล่ะค่ะ
ตากจนแห้งเลย
ค่ะแม่นเอาแห้ง 100% ค่ะ
แล้วก็แพ็คใส่ถุงบ่ครับ
แม่อันเฮ็ดเป็นมัดมัดละโล
เป็นมัด
ค่ะเฮ็ดเป็นมัด
อ๋อแล้วก็มัดไว้เลย
ค่ะ
อืม เฮาตากจักมื้อ ตากจนแห้ง
ค่ะ
ประมาณจักมื้อครับตาก
อันนี้แดดสามแล้วค่ะนี่
แดดสามแล้ว
ค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ หมู่ไซส์น้อยนี่ได้แล้ว
โอ้ ค่ะ นี่ได้แล้ว
ค่ะ นี่แห้งแล้วค่ะ
โอ้ แห้งแล้วเนาะ
ไซส์น้อยแห้งแล้ว เหลือไซส์ใหญ่ค่ะ มันโตหนา
ครับ
ไซส์ใหญ่ก็จะใช้เวลาก่อนจักหน่อย น่าสิอีกสองแดดพุ้นล่ะค่ะนี่
ครับ โอ้ ก็มีกลิ่นพร้อมเนาะ
มีค่ะ มันจะมีกลิ่นของเขา
ครับ กลิ่นตะขาบเลย
ค่ะ แม่น เป็นกลิ่นเขาเลยล่ะค่ะนี่ กลิ่นเขา กลิ่นปลาๆ กลิ่นสาบๆ เขา หมู่นี่มีแต่ไซส์ 7 ไซส์ 8 หมดค่ะ
ไซส์ 7 ไซส์ 8
7 นิ้ว 8 นิ้วไหมคะ
โอ้ ไซส์ 7 นิ้ว 8 นิ้วเว้ย อ๋อ 7 นิ้ว 8 นิ้วครับ ครับ พี่แต๋วครับ รายได้นะครับ ต่อเดือนนี้เฮาสร้างรายได้หลายปานใดครับ ในการเลี้ยงตะขาบ
รายได้ต่อเดือนตะขาบนี่ก็จะมาบ่ต่ำกว่า 30,000 ก็แล้วค่ะ
เดือนหนึ่ง 30,000
ค่ะ
โอ้ ถือว่าสร้างรายได้ได้หลายเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วช่องทางการติดตามด้วยครับผม
ช่องทางการติดตามกับเฟซบุ๊กก็ดอกไม้ชัยนวมค่ะ
ครับ
ไลน์กับสัมฤทธิ์ ประตังพาโลเลยค่ะ
เพจด้วยครับ
แล้วก็เพจออนไลน์ช็อปค่ะ
เบอร์โทร
สามช่องทาง เบอร์โทร 095-254-2114 ค่ะ
ครับ คันผู้ใดสนใจหรืออยากศึกษาหาความรู้เนาะ
ค่ะ
สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ